เฮ้ยน้อง มองพี่แบบนี้อยากมีเรื่องป่ะ หรือว่ามองแล้วอยากเป็นแฟนกับพี่ แต่ถ้าอยากเป็นแฟนกับพี่นี่คิดดีๆนะ เพราะพี่มันห้าว
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันแล้วนะครับ กับรายการคุยกันต่อกับเป็นต่อ EP ที่ 19 ครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้ชมกันแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังในเว็บ iQIYI ได้นะครับ
แต่งตัวแบบเนี้ยจะไปปาร์ตี้แฟนซีที่ไหนล่ะคะ
แต่งตัวแบบนี้ทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าแต่งอยู่บ้าน
ถ้าน้องทำให้น้องต่อเนี่ยเป็นผัวพี่ได้ น้องอยากได้อะไร พี่ให้หมดเลย
ผมอยากได้บ้านได้รถได้คอนโด
พี่ให้ได้หมด แต่อย่าเกิน5 ล้านนะ
5 ล้าน
แล้วเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าพี่ทิพย์เป็นอะไรทำไมถึงแต่งตัวเป็นร็อกเกอร์สาวได้นะครับ และสาวใหญ่คนนั้นจะได้พี่ต่อไปเชยชมเป็นสามีได้หรือเปล่า ก่อนไปรบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
คิตตี้กำลังจะเข้าร้าน ข้างในร้านเคลียร์เลยใช่ไหม
ในช่วงท้าย EP นะครับบอกเลยโคตรดีใจเลยล่ะครับ เพราะมันยังมีตัวอย่างให้เราได้ดูต่อ นั่นหมายความว่าเราจะได้ดูเป็นต่ออย่างน้อยอีก1 EP นะครับผม ถึงแม้นสถานการณ์ของประเทศของเราจะอยู่ในความทุกข์ยากลำบากก็ตาม แต่อย่างน้อยก็มีความสุขเล็กๆ ที่เราชื่นชอบในซิทคอมเป็นต่อได้ดูกันครับ ถึงแม้นมันจะน้อยนิดถ้าเทียบกับความทุกข์ที่เราได้รับอยู่ แต่อย่างน้อยก็ยังดีที่ยังมีนะครับผม ก็แอบสงสัยอยู่ครับว่าพี่วอกเนี่ยเขาถ่ายซิทคอมไปกี่ตอนแล้วก็ไม่รู้นะครับ เพราะตอนนี้มันก็ล็อกดาวน์เรียบร้อยแล้วฮะ คงไม่ได้ถ่ายต่ออย่างแน่นอน ซึ่งการถ่ายครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่รู้เลยนะครับว่ามันได้กี่ตอน ถ้าจะให้เดาก็น่าจะสักประมาณ 4 EP นะครับ คิดว่าการถ่ายครั้งหนึ่งน่าจะได้สัก 4 EP ที่เราได้ดูนี่ก็อย่างน้อยก็ 2 EP แล้วก็ยังมี EP ถัดไปนะครับ ซึ่งมีตัวอย่างออกมาแล้วที่เราจะได้ดูกันเนาะ เราไปกันที่ฉากของมินิมาร์ทก่อนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตไหมครับว่าในซิทคอมเป็นต่อแทบไม่มี EP ไหนเลย ที่จะไม่มีฉากของมินิมาร์ทจะเป็นอย่างนี้เกือบทุก EP นะครับผม อย่างน้อยไม่ตอนแรกก็ตอนจบ หรือไม่ก็ที่มินิมาร์ทนี้เป็นเรื่องราวหลักเลยก็เยอะนะครับ จริงๆมันเป็นเหตุผลทางการตลาดนะครับ นั่นก็คือ เขาใส่โฆษณาไว้เต็มเลยมินิมาร์ทเห็นไหมครับ ของกินของใช้เต็มไปหมดเลยล่ะครับ และการพูดถึงนี้ก็ไม่ได้ต่อว่ากันนะครับ เราเข้าใจครับว่าซิทคอมจะต้องเดินต่อไปได้ด้วยดารานักแสดง และดารานักแสดงนั้นก็ต้องมีรายได้ครับ รายได้ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการโฆษณานี่แหละครับ เราไม่ว่ากันหรอกครับผม เริ่มมาก็เห็นพี่ก๊อฟกินมาม่า เอ้ยไม่ใช่ไวๆเลยนะครับ ไวๆกดน้ำร้อนทำให้เรารู้สึกว่าในชีวิตแห่งความยากลำบากอย่างนี้ซิทคอมเรื่องนี้ก็สื่อให้เราเห็นว่าสภาพการตอนนี้นะ ยากลำบากมากครับ คนเนี่ยไม่มีจะกินแล้วจะอดตายกันอยู่แล้วนะครับ กับสภาพสถานการณ์แบบนี้ ตอนนี้ที่มีรองท้องได้ก็คือมาม่า มีมาม่ากินก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ บางคนถึงขั้นไม่มีมาม่าจะกินเลยก็มีนะครับ ฉะนั้นขอให้เพื่อนๆผ่านช่วงชีวิตนี้ไปให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจครับผมสู้ๆกันครับ เห็นพี่ก๊อฟกินไวๆก็คิดอยากจะกินเหมือนกันนะครับผมดูท่าทางกินของพี่เขาเนี่ยโฆษณาเข้าเป้าเลยนะครับผม <laughs> ตอนเนี้ยไวๆมาม่ายำยำก็คงจะขายดีขึ้นแหละครับ เพราะคนไม่มีเงินที่จะซื้อของกินดีๆกันแล้วล่ะครับ ในซีนนี้นะครับ ตอนแรกผมก็เห็นว่าพี่จวบใส่แมสอยู่คนเดียวนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆ ในช่วงท้ายพี่จวบก็ใส่ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะอะไรเพื่อนๆก็ไปดูกันนะครับผม แต่ที่เคยคุยกันไว้ใน EP ที่แล้วมีพอใจกับพี่จวบนะที่เขาไม่ได้ใส่แมสแต่ครั้งนี้กลายเป็นพี่จวบคนเดียวแล้วที่สุดแล้วก็ไม่มีใครใส่แมสอีกเลยนะครับผมก็แสดงว่าทุกคนก็โอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวกันแล้วเนาะแล้วการเฉลยว่าพี่ทิพย์นั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับทำไมถึงใส่ตัวล็อกเกอร์มา ก็เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ เหมือนที่ผมเดาไปใน EP ที่แล้วเลยครับ ผมเดารู้สึกจะเป็นประมาณข้อสุดท้ายข้อที่ 3 นี่แหละ ก็คือมีคนมาจีบฮะแต่อ้วนดำนี่แหละฮะคนนี้แหละ ชื่อพี่อั๋นหรือไงนี่แหละฮะเขามาจีบพี่ทิพย์แม่เขาก็สนับสนุนด้วยก็เห็นว่าพี่ทิพย์เนี่ยทั้งสวยแล้วก็เป็นคนเรียบร้อยเป็นแม่ชีนะฮะทิพย์ก็เลยไม่ชอบที่จะเข้ามาตื้อมาจีบนะฮะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือว่าสวมวิญญาณของร็อกเกอร์นี่แหละ แล้วก็ทำแบบขาโหด ทวงเงินทวงหนี้กระทืบเละจนชายคนนี้ก็หนีไป ก็เป็นพล็อตง่ายๆนะครับ แต่ก็ได้ความฮาอยู่เยอะอยู่นะ
อ้าว คุณอัน มาทำอะไรเนี่ย ถามแล้วไม่ตอบเดี๋ยวก็จิ้มตาแตกเลย <laughs> ล้อเล่นหยอกหยอก มีอะไรก็ว่ามา
ยังห้าวไม่เลิก เดี๋ยวมาเตะตัดขาล้มทั้งยืนเลยนี่
แล้วก็ยังชื่นชมในการแสดงของพี่ทิพย์นะครับที่สุดยอดครับ สวมวิญญาณของร็อกเกอร์ได้ เท่และหล่อ cool เป็นอย่างมากนะครับ แถมท่าโหดๆนี่ก็ มันไม่โหดนะฮะมาดูน่ารักมากกว่า <laughs> มันดูปลอมแล้วก็น่ารักด้วยนะครับผม แอบเห็นช่วงหนึ่งนะฮะพอใจหลุดหัวเราะอีกแล้วนะครับเราลองมาดูกันนะครับตอนที่เจมินองค์สักกะลิลลี่จะลงที่ตัวเธอนะครับพอใจก็แอบหลุดยิ้มมาอย่างเงี้ยฮะ
กำลังดูอยู่ว่าข้างขึ้นหรือข้างแรม
คือแรมมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยอีเจ๊
ก็ถ้าข้างขึ้นนะสักกะลิลลี่เขาถือศีลเขาไม่ออกมาทำความชั่ว
จวบว่าพาเจ๊ไปส่งโรงพยาบาลบ้าก่อนเถอะ
ฉันก็หยอกเล่นหรือเปล่าวะแหม สักกะลิลลี่มาแล้ว แหม
และนี่ก็เป็นซีนของฝ่ายหญิงนะครับซึ่งแน่นอนครับฝ่ายชายฝ่ายหญิงแยกกันอยู่ตอนนี้ก็เป็นเหตุผลของการถ่ายทำนั่นแหละครับเรื่องโรคระบาดโควิดนั่นแหละนะทีนี้เรามาดูซีนของฝ่ายชายครับผมก็อย่างที่ว่าไปครับ สาวใหญ่คนหนึ่งเธอชื่อพี่เติมครับก็เห็นเป็นต่อเข้าก็อยากจะจีบเนาะทีนี้ก็ยื่นข้อเสนอให้กับพี่ยมฮะ ถ้าทำให้พี่เป็นต่อ มาเป็นผัวได้ก็ใช้5 ล้านเลย
เอาอย่างนี้ ถ้าน้องทำให้น้องต่อเนี่ยเป็นผัวพี่ได้ น้องอยากได้อะไรพี่ให้หมดเลย
จริงเหรอครับเนี่ย
จริง
ผมอยากได้บ้านได้รถได้คอนโด
พี่ให้ได้หมด แต่อย่าเกิน5 ล้านนะ
5 ล้าน
ตอนแรกที่คิดไว้นะครับก็คิดว่าพี่ยมกับพี่อู๊ดเนี่ยจะร่วมมือกันแล้วโดนพี่เป็นต่อกับพี่วอกเนี่ยตลบหลังกลับนะครับแต่มันไม่ใช่แล้วฮะตอนนี้พี่วอกไปร่วมมือกับพี่ยมแล้วก็เตรียมตัวแบ่งเงิน5 ล้านกันเรียบร้อยเลยนะฮะเล่นเอาพี่เป็นต่อนี่เกือบแย่นะครับถ้าผู้หญิงคนนี้นะยังไงก็ได้เสร็จแล้วพี่เป็นต่อเสร็จไปเรียบร้อยแล้วในออฟฟิศด้วยนะครับ <laughs> แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าพี่เป็นต่อนี่หลับไปเลยนะครับ EP ที่แล้วพี่ยมหลับถูกไหมฮะ EP นี้พี่เป็นต่อหลับ สลับกันครับเรียกว่าน่าจะเป็นช็อตเอาคืนนะครับผมที่เกลียดเอามากๆก็คือรูปปากของพี่เติมสาวใหญ่ที่มาจีบพี่เป็นต่อนี่แหละครับดูปากของเธอสิครับแม่
พี่อยากมีผัวเด็ก
ครับ
ถ้าน้องต่ออยากได้อะไรอ่ะบอกพี่ได้เลยนะ พี่ให้หมดทุกอย่างขอแค่น้องต่อเป็นผัวพี่ก็พอ
มัน <laughs> บอกเลยว่าเกลียดแต่ฮานะครับมุกฮาก็มีอยู่หลายช่วงอยู่นะครับแต่ผมคัดช่วงฮามาช่วงหนึ่งแล้วกันนั่นก็คือช่วงมุกฮาหมาปวดฟันนะครับลองดูกันครับผม
หน้าอย่างกับหมาปวดฟัน
เวลาหมาปวดฟันหน้าตาเหมือนกูอะ
ใช่
นะครับ
หมาที่บ้านพี่เวลามันปวดฟันหน้าเหมือนน้องเป๊ะเลย หรือว่าถ้าน้องไม่เข้าใจอ่ะ หน้าของน้องเนี่ย เหมือนไอ้ตัวแผล
งูเหลือม
ตัวเฮียเนี่ยแหละ
แน่นดีจังเลย
ข้อสังเกตนะครับเราเห็นความรวยของพี่เติมไหมครับสาวใหญ่ของเราเนี่ยนะครับเธอรวยรวยแล้วรวยมากๆดูเงินในบัญชีเธอสิครับที่เอาให้พี่ยมพี่วอกพี่อู๊ดดูอย่างรวยเลยฮะและความรวยนั้นมันไม่ได้โชว์แค่นั้นนะเราสังเกตสายคล้องแมสของเธอไหมล่ะครับสายคล้องแมสของเธอนั้นทำด้วยสร้อยคอทองคำนะครับนี่รวยไหมล่ะ <laughs> มีข้อคิดดีๆที่เกิดขึ้นใน EP นี้นะครับช่วงแรกที่มีผู้ชายชื่ออั๋นมาจีบพี่ทิพย์เนี่ยนะครับก็อันนี้น่าจะเป็นบอกกับฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงนี่แหละครับว่าเวลาที่เราไป จีบใครก็อย่าเลยไปถึงขั้นคำว่าคุกคามนะครับ
พี่ว่าผู้ชายบางคนเนี่ย เขาไม่เข้าใจจริงๆนะคะว่าการตามจีบกับการคุกคามเนี่ย มันมีแค่เส้นบางๆขั้นอยู่เท่านั้นเองอะ
ยังไงอะครับพี่หมอน
เอ้า ก็การที่ผู้ชายจะไปจีบใครสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าผู้หญิงเขาปฏิเสธปุ๊บต้องหยุดทันทีเพราะถ้าจีบต่อเนี่ยเขาถือว่าเป็นการคุกคาม
ถ้าเราไปคุกคามเขามากเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบซึ่งจริงๆถ้าเขาไม่ชอบเราอยู่แล้วจะยิ่งทำให้เขาเกลียดเราแล้วจะปฏิเสธเรามากออกไปนะครับจริงๆการจีบกับการคุกคามเนี่ยมันมีเส้นบางๆนะฮะคนที่แยกได้ก็จะสามารถครองใจคนอื่นได้นั่นเองครับผม ส่วนทางซีนของเป็นต่อกับพี่ยมนะครับมันมีช่วงหนึ่งที่พี่ยมถามเป็นต่อนะครับว่าทำงานเนี่ยไม่ได้ทำงานเพื่อเงินเหรอพี่ยมก็พยายามบิ้วให้พี่เป็นต่อเนี่ยไปเป็นสามีของพี่เติมเพื่อได้เงินมานั่นแหละครับก็เลยคิดว่านี่น่าจะเป็นการงานอย่างหนึ่งเพื่อให้ได้เงินมาก็เหมือนกับชีวิตของพี่ยมเนี่ยมาทำงานก็เพื่อเงินอย่างเดียวเท่านั้นเป็นต่อก็เลยสอนให้ครับเราลองดูครับผม
ถ้าชีวิตคนเราเนี่ยมันทำงานเพื่อเรื่องเงินอย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตมีค่าอะไรวะ พวกมึงรู้ไหม ว่าทำไมกูถึงเลือกมาเป็นฝ่ายขายที่บริษัท BKL เพราะ BKL เนี่ยผลิตหนังสือที่ดีที่ให้ความรู้คนเว้ย และทุกๆวันที่กูไปปิดจ็อบมาได้ขายงานมาได้แล้วทำให้ BKL เนี่ยวางหนังสือขายได้เนี่ยกูภูมิใจที่คนเขาได้อ่านหนังสือดีๆของเรา
นั่นแหละครับบางทีชีวิตของคนเราสำคัญที่สุดไม่ได้อยู่หรือเกิดมาเพื่อหาเงินดิ้นรนหรือทำอะไรพวกนี้อย่างเดียวโอเคถ้าเราแบบทำงานก็เพื่อเงินเอาก็โอเคถ้าเราคิดว่าจะทำงานเพื่อเงินอย่างเดียวได้แต่ว่าเราต้องมีมุมหนึ่งที่เราอาจจะทำเพื่อสังคมทำเพื่อการกุศลคิดเพื่อคนอื่นทำเพื่อคนอื่นบ้างหรือแม้กระทั่งในตอนทำงานอยู่ก็สามารถใส่เรื่องราวเหล่านี้หรือความรู้สึกเหล่านี้ลงไปได้นั่นดีมากๆนะครับปัญหาก็คือมันมาที่พี่ยมฮะคนที่ไม่แคร์สังคมเลยแล้วก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรเพื่อสังคมเลยพี่เป็นต่อก็เลยว่าอย่างนี้ครับ
ส่วนมึงนะพี่ยม คนอย่างมึงเนี่ย ไม่ต้องไปทำอะไรให้ใครเขาหรอก อยู่เฉยๆ แค่อย่าเป็นภัยต่อสังคมกับเพื่อนฝูงก็พอแล้ว
ก็นั่นแหละครับคือไม่ต้องทำอะไรให้มันเดือดร้อนสำหรับคนอื่นเลยก็ได้ครับเหมือนซิทคอมนี้ไม่ได้บอกถึงพี่ยมนะเหมือนบอกใครบางคนที่ดูเหมือนจะทำเพื่อคนอื่นแต่กลับกลายเป็นทำเพื่อตัวเองแล้วก็ทำให้เดือดร้อนสู้ไม่ต้องเกิดมาหรือไม่ต้องอยู่เลยดีกว่าหรือไม่ต้องมาทำอะไรเลยก็ได้อยู่เฉยๆคนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อนอันนี้ไม่ได้พูดถึงการเมืองเลยนะครับเพื่อนๆจะโยงก็แล้วแต่เพื่อนๆกันละกันนะครับ ครับผมช่วงสถานการณ์โควิดระบาดอย่างรุนแรงนี้แล้วก็มีการล็อกดาวน์ด้วยนะครับก็เพื่อนๆก็ดูแลตัวเองกันนะครับผมดูแลให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคแล้วก็พยายามประหยัดอดออมมัธยัสถ์ไว้นะครับรอวันที่ฟ้าใสไม่รู้แหละมันจะใสเพราะอะไรหรืออะไรยังไงรัฐบาลจะลาออกมีรัฐบาลที่ดีกว่า หรือเพราะว่าโรคระบาดโควิดจะถูกจัดการโดยรัฐบาลนี้ หรืออะไรก็ตามแต่เรายังไงก็ต้องอดทนรอนะครับตีโพยตีพายไปก็เท่านั้น นะครับโอเคใครจะออกไปชุมนุมไปอะไรผมแล้วแต่สิทธิ์ของแต่ละคนเลยนะครับไม่ว่ากันหรือใครจะไปเชียร์รัฐบาลหรืออะไรอันนี้แล้วแต่สิทธิ์แต่ละคนแต่ในมุมของผมที่ผมเป็นยูทูบเบอร์ แล้วสามารถบอกกับเพื่อนๆได้ก็คือเราอดทนรอเนาะเราอดออมเรามัธยัสถ์เราวางแผนชีวิตให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมมันอาจจะลำบากสักหน่อยแต่พยายามเถอะครับที่ จะอยู่ให้ได้แล้ววันหนึ่งเมื่อฝนซาฟ้าก็จะเปิดขึ้นมาเราก็จะเห็นความสว่างไสวในอนาคตข้างหน้านั่นเองและเพื่อนๆที่มีอะไรก็ตามที่สามารถแบ่งปันให้กับคนอื่นได้เราไม่ได้ลำบากมากก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันนะครับอย่างน้อยๆทุกคนก็คือเพื่อนร่วมโลกทุกคนก็คือเพื่อนร่วมประเทศชาติกันร่วมชีวิตกันมีอะไรก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันมโนธรรมสำนึกที่ดีที่สุดของคนก็คือเมื่อเราเห็นคนอื่นเดือดร้อนเราต้องยื่นมือเข้าไปช่วยในขณะที่เราสามารถช่วยได้ครับผม
และอีกอย่างต้องเดินอีกต้องอะไรอีก ครับพวกเราเพจโลกเอกภาพนะครับวันนี้ ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะมาสร้างห้องน้ำให้กับผู้ยากไร้นะครับ พื้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะเหลือขัดหยาบเนาะ
มาเวหลักการได้ยังไงเนี่ย <laughs> อย่าลืมติดตามคลิปแกะตัวอย่างต่อไปของเราด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ